ธนบัตรหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า ด้านหลังนะครับก็จะเป็น พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับเริ่มก่อสร้างพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ แต่สร้างยังไม่เสร็จนะครับรัชกาลที่ห้าก็เสด็จสวรรคตก่อนนะครับ การก่อสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ก็จะมาสร้างเสร็จในสมัยพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะครับ รวมระยะเวลาการก่อสร้างแปดปีนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบ อิตาเลียนเรเนซองส์นะครับและแบบนีโอคลาสสิกนะครับ ภายนอกนะครับก็จะประดับไปด้วยหินอ่อนนะครับ สร้างด้วยหินอ่อนทั้งองค์นะครับส่วนหินอ่อนนะครับก็จะสั่งมาจากประเทศ อิตาลีนะครับ ก็จะมีโดมขนาดใหญ่นะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็จะมี โดมขนาดเล็กนะครับอยู่รายรอบนะครับรวมทั้งหมดนะครับก็จะมีเจ็ดโดมนะครับ ขนาดนะครับของ องค์พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ก็จะมีขนาดความกว้างนะครับ สี่สิบเก้าจุดห้าสิบ เมตรนะครับ ความยาวนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้าสิบ เมตรนะครับส่วนความสูง สี่สิบเก้าจุดห้าสิบ เมตรนะครับ ภายในพระที่นั่ง อนันตสมาคมนะครับบนเพดานของโดมนะครับ ก็จะมีภาพเขียนแบบเฟรสโกนะครับเป็นงานจิตรกรรม เขียนสีบนปูนเปียกนะครับ ภาพก็จะติดทนนานกว่าการเขียนสีบนปูนแห้งนะครับ อันนี้นะครับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ นี่ครับ จะ เป็นพระที่นั่งนะครับที่มีความสวยงามนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับได้โปรดเกล้าให้สร้าง พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เพื่อเป็นท้องพระโรงนะครับต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากต่างประเทศนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับสร้างพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ เสด็จ พระราชดำเนินนะครับวางศิลาฤกษ์ วันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมสร้างเสร็จพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลขไทยนะครับ แล้วก็จะมีลวดลายนะครับลายประยุกต์นะครับเป็นลายเส้นนะครับ เนี่ยครับก็จะมีรายละเอียดสวยงามนะครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับมีข้อความภาษาอังกฤษนะครับ Thomas de la Rue and Company Limited London นะครับ เป็นชื่อผู้ผลิตโบ ขออภัยนะครับเป็นชื่อผู้ผลิตธนบัตรฉบับนี้นะครับผลิตโดยบริษัทโทมัสนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็จะเรียกกันว่าธนบัตร หนึ่งบาทแบบโทมัสนะครับ ส่วนด้านหน้าธนบัตรนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เนี่ยครับ เป็นธนบัตร ตัวเลขสีดำนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ตัวเลขสีดำนะครับธนบัตรหนึ่งบาทนะครับ ตรงกลางนะครับพระครุฑนะครับ รัฐบาลไทยนะครับธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ อักษรข้อความหนึ่งบาทนะครับตรงนี้นะครับพระสมุทรเจดีย์นะครับสัญลักษณ์ประจำจังหวัดสมุทรปราการนะครับด้านหน้านะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่เก้านะครับเป็นธนบัตรหนึ่งบาท ไม่ผ่านการใช้นะครับ ยู เอ็น ซี นะครับราคาฉบับละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับก็จะเป็นธนบัตรรัชกาลที่เก้านะครับตัวเลขสีแดงนะครับ ตัวเลขสีแดงนะครับเป็นธนบัตรหายากนะครับ นี่ครับสังเกตตรงนี้ครับ ตัวเลขหมวดสีแดงนะครับ ตัวอักษรตรงนี้นะครับก็สีแดงนะครับ ตรงกลางนะครับพระครุฑนะครับบรรทัดต่อมานะครับรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะครับ ข้อความหนึ่งบาทนะครับด้านล่างนะครับพระสมุทรเจดีย์นะครับสัญลักษณ์จังหวัดนคร ขออภัยนะครับสัญลักษณ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ธนบัตรตัวเลขสีแดงนะครับเป็นธนบัตรรุ่นที่หนึ่งนะครับหายากนะครับ ส่วนธนบัตรตัวเลขสีดำนะครับหาง่ายนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับตัวเลขสีแดงนะครับราคาในประเมินในหนังสือคู่มือนะครับฉบับละ สองพันหกร้อย ถึง หกพัน บาทนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับ ธนบัตรก็มีราคาตกนะครับถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้ ยู เอ็น ซี นะครับตัวเลขแดงนะครับราคาซื้อขายกันนะครับสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นตัวเลขแดงนะครับผ่านการใช้นะครับ สภาพแบบนี้นะครับฉบับละ สามร้อยบาทนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ นี่ครับเป็นความแตกต่างกันนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นตัวเลขสีแดงนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับตัวเลขสีดำนะครับ ตัวเลขสีดำหาง่ายนะครับธนบัตรหนึ่งบาทตัวเลขสีแดงหายากนะครับ ส่วนรายละเอียดของธนบัตรพระพักตร์หนุ่มและพระพักตร์ปกตินะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับผมก็จะมานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอรายละเอียดเกี่ยวกับพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เนี่ยครับธนบัตรตัวเลขสีแดงนะครับด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ธนบัตรตัวเลขสีดำนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระที่นั่งอนันต ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมเหมือนกันนะครับ พลิกไปดูด้านหลังนะครับตอนนี้นะครับพลิกมาด้านหลังแล้วนะครับ ธนบัตรชนิดราคาหนึ่งบาทตัวเลขดำนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ นี่ครับไม่ผ่านการใช้นะครับสวยงามคมชัดนะครับ ส่วนธนบัตรฉบับนี้นะครับ ด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคมเหมือนกันนะครับแต่เป็นผ่านการใช้นะครับ ลักษณะของสีกระดาษนะครับก็จะต่างกันนะครับ ธนบัตรผ่านการใช้นะครับสีจะเหลืองนะครับ สีจะออกเหลืองนะครับ ส่วนธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะเป็นธนบัตรสีขาวสวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามสะอาดตานะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ นี่ครับด้านหลังพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ